แต่ยังว่าเมียน่ะมีทางเมียน่ะอยู่ไกล
สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีสกุลสุขคนก็สบายดีตอดค่ำพักกันขึ้นมากินสมยามค่ำพี่น้อง เรากำลังสิตำกล้วยกินซุ่มแซวจากวันนี้กะ บ่ได้เข้าครัวเจ้าของนะคะเข้าครัวยายค่ะ ยายเท่านั้นขาอะไรค่ะ ครัวยายกับเจ้าของครบหรือบ่ปกติยายแล้ว
เปิดมาแต่เฮือนเป็นนัวกับน้ำตาล
เรากินกระปอกแกกๆเราบ่ค่อยกินน้ำตาลน้ำตาลว่ากินหยังดอกค่ะ มีแต่ปลาแดกกับแป้งนัว แป้งนัวก็ใส่หน่อย
หัวชิงไข่ใส่
ใส่มะเขือคือหลายๆจังแซ่บ ใส่เบิดเลย ตามกล้วยก็สิใส่มะเขือคือแล้วก็ใส่หัวสิไข่พี่น้อง โอ้ยผักขะแยงขึ้นหน่อยเถอะว่า ผักขะแยงคุยแซ่บๆยั่วๆ นี่ค่ะ กินซุ่มแซวหลายคนจะได้แซ่บๆนัวๆเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเปรี้ยวปากพอดีเลย อ่ะยวกยวกยวกจ้าพี่น้องขายยวกยวกจ้า
บวงกัน
มันต้องตำแหลกเราตำแบบเป็นก้อนกับปุกกระปิกจังสิมันจึงแซ่บมันจึงได้คุย คุยกับผักกะแยงค่ะกับมะเกลือนะคะ กระแซบกันยัง สำตำเหนียว กล้วยตานีบ้านเฮาก็สิหายากจังหน่อยเนาะ
ชื่อมา
คืออยู่ไทยบ่อึดบ่อนซื้ออยู่บ้านเฮาซื้อบางทีก็บ่มี หายาก
ตลาด
นะคะถ้าอีก บอกกี่มื้อก็ห่อเข่าละจ้าก็เป็นบุญใหญ่แล้วจ้าพี่น้องค่ะ ทีมงานสเฮ็ดลงทานหลายอย่างแนวพี่น้อง เสียซิมหรอก อ่ะลุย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 ค่ะกินส้มตำยำแมลงค่ะพอได้สิแลนของน้ำค่ะ สี่สามสี่โมงแรงยังพักกินตำกล้วยอยู่
ถูกไหม
สี่หาโมงแรงแล้ว
แซ่บแซ่บยั่ว ใช้บริกินก็เสียใจเด้อ
อยู่เมืองไปเลี้ยงงัวแล้ว
ไปใช้กระแพกูนะ
เอาไปในหมอนอันนั้นเจ้านะเขาไปข่าว
อ่ะลุยลุยลุยแฮปปี้ลุย
หมอนคือแหล่แทบว่ะ
ตำกล้วยยั่วๆนะคะ
มันไม่อีแพ้
ปากกระแยงขึ้นหน่อยใช่ปะ
ห้องมันจะบอก
เปิดมันได้ไหม มาไหมครับ
กูก็ยังเอาห่วงกูนะ
มาสิคะ
เอาออกมาเข้ามาลง
อายนะคะผู้บ่าวอายกล้องติคะ
ใครจะมาบ่วงเจ้าก็ใช้เบิร์ดยังวะ
อายกล้องกินเบิดปะนะคะ
แซ่บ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 เร็ว
หาคนหาอะไร
เรากินไปแต่แซ่บกินอย่างเด้อพี่แฮป แซ่บบ่เฮ้ย อืม ถามตัว
กินตำซุ่มแซวยามแมลงจ้ะพี่น้องค่ะ
ตามแห้งก็บ่ได้ขกกันนะ
ตำกล้วย
ออกเบิด
เอ้ามึงก็บอกตามที่ผมไง
เข้ามาเข้ามาเนี่ยยังไปไหน
ฮะมึงตามที่ผมไง
อันนั้นเดี๋ยวหกง่ายจัง
โอ้ย
เธอบอกเห็นว่าคงยังไงนะ
อย่าไปอย่าไป
อ่าลูกข่อยพนอนฉลอดอยู่นี่
ตามที่คงนอนนะอันนี้นะ
อ่ะลุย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 จ้า
เฮ้ยบ่น้อยไปไหนได้ก็ขกทีนหั่นแหละ
ไปเล่นหน่อยมัน
มันเต็ม งอกแห้งก็บ่ได้ นี่
มื้อนี้บ่มีสมัคร
สรุปโลกทานพี่นางเอาอย่างพี่นางหาลงทาน
ใช่
มันก็ตามสิบหกตัวนั้นแหละ
พัดมี
ที่มือคือใครบ่เห็นผูก
เมื่อเช้าเขาประกาศบนไลน์ว่าลงทานก็จะหลายหลาย
อืม
ข้าที่ไป
หลายแท้หลายว่า สิมีคนมากินอยู่ปะคะ
จะมาอืมจะจะเอาทงลงไป
เฮ้ย
เจ้าภาพลงทางเปิดบทบ้าน
เขาก็สอบ
เข้ากับยกเลิกเอามาที่บ่เห็นตรงนี้
ไอ้สกีมันสองทางบักใหญ่ผู้
เฮ้ย
สิหลอดแจกแม่งบัดสุบ้าเลย
บ่เฮ้ยเต้เต้เขียนเอานั้นลงไปเด้อเอากล่องลงไป
อืม
ก็เราไปใส่บัดแสติ
ใส่มาใส่ไว้สองเฟสตัว กูจะเอาติ๊บขาวลงไป ใส่ติ๊บขาวขึ้นมา
แม่นนะเนาะ
ละลายเบิด
อ้าวพอบ้านยังว่าเออยายกินอันนี้เด้อไอติมที่ว่าจะไปฝากลูกฝากร้านอยู่เพื่อน
แต่ตรงยาง
<laughs> อะไรนี่มาหวานว่า
กูก็เสียที่เผาลง
ไปมันทันฮอ
กินกับบ่อนบ่
ไปหาซื้อกระปุกไปเลยไปกันนะ
เขาใส่ที่เผาแล้ว
สิเอาตรงติบข่าวยักษ์ไฟกระตาลงไปแล้วผ่านนี่เอาได้กระใส่กระตาได้กระใส่กระตาได้กระใส่กระตา
บอก ย่าพ่อบ้านประกาศตัวนั้นน่ะเอาที่เผาให้แน่
สิเป็นหยังทานนี่แหละเขาอยากให้เบิดไว้เขาอยากขายให้เบิดไว้แต่ละเจ้านะ
ย่าพ่อบ้านประกาศเจ้าที่เผา
เจ้าใดก็เจ้าก็ยันแต่บ่เบิด
พ่อเป็นว่าเอาที่เผาลงไปซอยกัน
ไปบ้านโพธิแก้วไม่มีละ
บอกคนที่แก้ว
ถ้าเห็นน้อยหนึ่ง
หลายบ่
มันบ่มีจักเถื่อหรือคนที่แก้วนะ
นี่ขับปุ้นกับบัวลาย ห่วย
มันเจ้าบ่หลายบ่
นี่กับบัวลายมาก
เน็ตบอก
โควิดมัน
บ้านเฮาซับประกาศนี่คือสิหลายแฮงเบิ่งซับประกาศ
เลย
ลายบ้านเฮาเนี่ย
ข้าวเปียกหม้อหนึ่ง
สองหม้อ
สองหม้อ
อีกหม้อหนึ่ง
สองหมอก็ได้หมอ
หม้อบักใหญ่ได้
เปียกคุณ
พอได้เป็นเจ้าภาพเขาเปียก
แล้วก็หมอนะปุ่นแหละ
แม่หญิง
โอ้เขาไปยิงกับหมอหาซิบพอแล้ว
อืม
กระปุ้นหม้อหนึ่งเป็นสามหม้อแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอากระปุ้นหม้อหนึ่งก็มาใส่กระต้มเปียกเป็นสามหม้อ
เขาจีจักร้อยก็เขาจีเจ็ดร้อย
เขาจื้อพันแล้ว
พันสาม
พันบ่
พันสามก็
พันสามร้อยก้อน
พันสาม
เจอบุญมาเนี่ย
เขาจีพันสาม
อืมเมทินเนี่ย
พันสามร้อยก้อน
พันหาวแล้ว
โบเจบุญมาสองร้อย
สองร้อยหรือสามร้อยแล้วมันก็ได้คนเดียว
สองร้อยเป็นพันสี่พันห้า
สองร้อย สองร้อยห้าสิบก้อน
อืมจีนะ
อืม
สองร้อยห้า
เออเป็นเป็นพัน
เอาเป็นไรเลย
เป็นพันหาเป็นช่องพันหา
พันห้า
คนสิฮอดพันอยู่บ่เห็ดเป็นถุงเป็นถุง
เป็นพันหา
เนี่ยอีกนะเจ็ดร้อยบอก
แจกแล้วถุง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 
เป็นตุ้งแล้วขึ้นหาเจ็บเอา
หกร้อย
ขจีบอกขจีหวานไปของไผ่
เห็ดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงแจกอ่ะ
ของยาไม่อึ้งบอก
เป็นสุดเป็นสุดเป็นสุด
ขจีหวานของเพราะเขา
เฮียเอส
บอกขจีหวานของบักทวนบักน้องอีคูน
อืม
อืม
บัดนี้เท่าซิดนั่นแล้วขนมห้อยนั่น
ตุ้มมันแต่พอบักซิเละ
สองพันก้อน
ขนมห้อยน่ะสองพันก้อน
ขนมหอยนะสองพันก้อนนะคะ
บัดนี้
บ่ได้น้อยได้สองพันโต๊ะขนมอะไรเนาะ
กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บเอ้ยกะหรี่ปั๊บ
อ๋อกะหรี่ปั๊บ
บัดนี้ขนมอันนั้นนั่น
คนห้าบาท
ผัดข้าวเปียกนั่น
สองหม้อ
เรา หมอหนึ่งหักจะเอาหมอใหญ่ในหมอลอยโลนะ
เวลาเราเห็นร่วมกันบ่
บ่ได้ร่วมเอาเงินเล่าให้เอาไม่อึมแล้วชุมาสิว่ากันสื่อกับตัวแม่
คือน้ำลายน้ำเก็บดิ กินก็จะแซ่บ
สองพันมันกับบหลายไปได้ดอกเพราะเป็นกะที่มันบริก้อนใหญ่ขนมนั่นนะ
เฮา พวกเรียนเมเฟอร์ที่เฮ็ดให้เรานั่นแต่ก็จองน้ำเล่าไป
แซ่บได้
เออ
แต่กี้เขียนแต่วิธีของเราบัดนี้สิให้เขียนใหม่สิเอาพวกเฮ็ดนี่เขานำ
เออ พวกกินได้บอกเขานะบอก
พวกกินเขาประกาศแล้วจะกิน ให้บ้านอื่นกินก่อนเขาบอกนะ
โอ้
โอ
มาตายละไร
อืม้บ่ปานนั่นดอก
ยใส่บัตรอื่นบ่ได้กินกระจากบ่เบิดกินแล้วมันก่อนนะเขาว่า
บ้าน มาตายละให้บ้านอื่นได้มา
เจ้าว่าจักเจ้า
แต่แม่น
หามให้บ้านเฮาได้ไปงานเนาะ
มันสิฮอดพันอยู่บ่คนนั่น
บุญนะบอก
มันสิฮอดสิบ่
ห้าหาร้อยกว่าคนน่ะ
บุญเวินคูณ
แต่บ้านเฮานี่ก็ห้าร้อยแหละ
อืม
บ่ บ้านเฮาก็จะเบิด
หลังคาละถ้าได้เฮือดติ
บ่หลายดอกคนน่ะ
สิให้ก็ไปเฮ็ดโลกธาตุไอ้โลกธาตุไอ้แม่ขาวเขาเจ้าสิมาค้ำมันเนาะ อย่าพาแจ๊กถ้าแม่ขาวแล้วแม่ขาวมาค้ำมาสุดท้ายแล้วแม่ขาวมาดักของเบิด พวกไทยบ้านลงไปเอาวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกเนาะ
เขาจี้ให้กาแฟนี่ก็หาห่อหาก้อนเนี่ย
บางคนกันสามรอบสี่รอบ
แต่ข้าวเลยบริยินซ้ำ
ไปลงหาไปยังหา
มันแม่ขาวมาได้กินแต่กอนี่หน่อยอันนี้รีได้เวลาไปลงทานไอ้ ไอ้สมโภชผ่านะแม่ขาวมาเขามาเด็กเด้บ่ค่อยทัน
แม่มัน
จ้ะ
อืมเขามาสวย
เอาเอาขึ้นมาเพื่อ
เขามาสวยเด้บัดพวกไทยบ้านบัดไปลงแต่เวทนะเด้
ใช้คุกยืดเหรอ
คือเฮาบ่แม่นจะเอาลงแต่เว้นนั่นคือเขาใกล้สิมาแล้วเขาจะเอาลง
คือสภามาได้จังลงมาเฮ็ดหลายมือเนาะนั่นสภามันหลายมือกลางเว้นก็ลงเบิ่ง
อีหลานะอันนั้นลูกลูกเอาไหนไป
เห็ดเป็นถุงรถไปยายให้
แล้วแต่ข้าวจี้นั่นแหละก่อน
ก็อันนั้น
คือบ้านอื่นนะเขาเอาใส่กระถาง
ก็ผู้เด็ดลงทาสพี่น้องเอ้ย
เอาถุงเอาถุงของเฮียนนะไปไป
วันศุกร์นี่แหละจ้าทีมงานเราก็มีหลายอย่างพอสมควรว่ามีอ้ายใหญ่เพิ่นให้ขนม
ปอนใจปอนใจ อีกาแฟกูจะเอากระสอบให้เด้อบายกระสอบให้เด้อ
ขนมจีน แล้วก็อาจสิมีเอื้อยไข่แก้วนำเพิ่นว่าสิฝากมานำหลัง
กูยิบไปถุงผ้าแล้วมึงจับใส่จับใส่มาปั้นอยู่เพื่อนมันนี่
อาจ
อืม
สิเป็นยังไงบ่รู้นะต้องไปหาใหม่ก็จะ
เตรียมให้รถ ค่ากูกระสอบให้นะ
ออเดอร์
ค่ากูกระสอบให้มึง
ไอ้ไอ้ไปทิมก็เอาใส่กระสอบ
<laughs> มึงน่ะเตรียมพายกระตาหาบกระตาลงไปโลด
ก็ไปเผามึงน่ะ
น้ำ น้ำหลายคนในน้ำเนาะ
เออ
น้ำได้
น้ำน่ะบ่อึดดอกสุข่อยก็ใส่น้ำสี สะโพกดีดอกดีโดเอายังใส่ถุงเป็นสุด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 อ่ะ
เอาดิโลเอายังไง
พูดละ
ดิโล
ดี
ร้อย
เป็น
โดแล้วก็น้ำส้มขวดนั่นเด้
ก็ห้องแกงเนาะปะ เฮาย้ายไว้เป็นอันกลมเป็นดิโลอันนึงอันนึงเขาก็จับอันเนาะ
เอาโหลดใส่พวก มัดยางเลย
ไอติมกับขายบ่ทันเลยนะ
ไอติมเนี่ยไว้เรื่องตักเด้อตักจนมือโพง
สอตัวเอาตัวมันน่ะสอ
ไผสิไปเขาบ่เอาปีทันเขาบ่เอาปี
โอ้เขาก็มาทีมงานเขามาแบบ
โอ้ยเตะไปทำผ้าเอามาล่าของห้องตายของพวก
เฮ้ย
พอต้องทำมา
เราเป็นคนเห็ด
เทงสิเอาจองไปเด้อ
เขาต่อคิวเขายับบ่ได้เด็กๆน้อยเขาหุ่มเนาะ
ปีลอย
ต่อเก๋ต่อคิว ตักกันมือโพงแล้วก็บลาน่ะ
ขายแพง
ไอติมทางนึงมันเป็นหน่อยเด้อ
มันมันสอตัวตักน่ะ
ตัก
ดักบ่ทันเด้อ
เนี่ยแต่เอาเป็นเอาเป็นใหม่น่ะดีกว่าเนาะ
พอแล้วก็เจ้าเฮ็ดเอง
แซ่บกว่ายาอยู่มันสิเอาไปเอามา
มันบ่ทัน
เจ็บไปเปล่า
รอแหละ
ก็รอแล้วพยาก็รอแล้วเนาะ
ดักบ่ทันก็รอ
เอาไปเอามาใหม่อันนั้นสิสิฮักสับ
ถ้าแบบหัวหยุดมี
แม่ยิง
มันยังเป็นครับ
เอาไปเอามาต้นถูกถูกใบบวงตักมันสิฮักก็มันแงะเขาแงะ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 
ก่อนต้องทำ
เอาแบบหัวชุก
มันมีหลายแบบอยู่เดียวตักก็ได้
เดี๋ยวจะเอาจักว่าซุ่มตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะเอาจ้องลงไปใส่
ใส่ขนมปังแล้วบ่เสร็จ ไอ้ที่ใส่ขนมปัง
สักขนมปังน้ำ
บ่บะพอต้องทำมันเห็ด
สู้สู้ผ้ากันมาเองกระดอกกระเดียดเด้อเบิ้ง
เพื่อเขาเจ้าขายไอติมอยู่แล้ว
เออ
ปุ่น
ก็นี่เทื่อนคือบ่เอามาขายเนี่ยสะเฮานะ
อย่ามาน้ำเขาอีก อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะพี่ดอกจ้า
ชูมวนนี่มากเขาจะใส่
กันสักกับสีฟ้าบรรยากาศไว้สำนีละเด้อจ้าพี่ดอกค่ะขอบคุณสุขุมสุขคนนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะแซ่บๆจ้าพี่ดอกค่ะ
เกี่ยงเลย
เด็กน้อยบอกมาแต่นาเขาดอกครับ <laughs> โอเคค่ะสบายดีจ้าพี่ดอกแซ่บๆสบายดี
กันยายา